ห้า เคล็ดลับนะคะที่จะทำให้ชีวิตรักมีความสุขค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือไม่โวยวายใส่กันค่ะ เพราะเวลาที่เราโมโหเราอย่าโวยวายใส่กันนะคะ ให้เงียบแล้วก็หาเหตุผลแล้วก็ ยิ้มให้กันดีกว่านะคะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะไม่วิพากษ์วิจารณ์กันค่ะ เพราะการวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ ก็นำมาซึ่งความหงุดหงิดแล้วก็ความไม่สบายใจด้วยนะคะ แล้วข้อที่สามค่ะ อันนี้นะคะต้องทำบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือมองตาค่ะ จ้องตาเขาก็เลยนะคะ แล้วก็บอกรักเขาบ่อยๆค่ะ เพราะว่าดวงตาเนี่ยนะคะมัน เวลาที่บอกรักด้วยดวงตาแล้วมันจะเข้าไปถึงหัวใจเขาค่ะ แล้ว แล้วเขาอะค่ะก็จะตราตรึงในความรักของเราบ่อยๆนะคะ แล้วมันจะทำให้มีความสุขฟินๆมากเลยค่ะ แล้วก็ข้อที่สี่นะคะก็คือ มาเอ่อมีเวลาให้กับการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ แล้วก็พูดคุยกันบ่อยๆค่ะ ข้อที่ห้านะคะก็คือให้เวลาส่วนตัวแก่กันและกันด้วยนะคะ เพราะทุกคนต้องการพื้นที่ส่วนตัวในบางเวลาด้วยค่ะ เพื่อให้ความรักของเรามีความสุข แล้วก็ ในในความรักของเรานะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ เคล็ดลับที่ทำให้ความรักมีความสุขค่ะ